จะเกิดอะไรถ้าเราไม่กินมื้อเช้า ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าไม่สดใส อาหารเช้าที่มีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนน่ะจะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ เราจะรู้สึกมีพลังงานและโฟกัสได้มากขึ้นค่ะ ระดับคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดจะสูงขึ้น ทำให้อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดก็ง่าย อาหารเช้าที่มีโอเมก้าสามและวิตามิน บี จะช่วยบำรุงสมอง และช่วยให้จิตใจของเราแจ่มใสค่ะ สามนะคะ เราจะหิวหนักในมื้อถัดไป จนเผลอไปกินอะไรไม่ดี ก็มีผลต่อสุขภาพอีกค่ะ สุดท้ายนะคะ ร่างกายของเราก็จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน ระบบเผาผลาญก็จะช้าลง แต่ถ้าเรากินมื้อเช้า ระบบเผาผลาญจะทำงานได้ดีขึ้น ช่วยให้เราลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนค่ะ อาหารเช้านะคะ มีผลต่อทั้งร่างกายและจิตใจ แต่ถ้าใครทำ ไอ เอฟ ก็ปรับให้พอดีกับวิถีของแต่ละคนค่ะ